ขณะเดียวกันครับที่จังหวัดตรังก็ได้มีการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีครับ ที่บริเวณท่าเรือท่าไคลหมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระบือนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับจังหวัดตรังได้มีการเตรียมพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อที่จะปล่อยจำนวนสองชนิดได้แก่กุ้งแชบ๊วยจำนวน ห้าแสน ตัวและพ่อแม่พันธุ์ปูหน้าขาวหรือว่าปูทองหลางอีกจำนวน ห้า ตัวครับรวมทั้งสิ้น ห้าแสนห้า ตัวซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งตรังเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและเป็นการเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ